สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะวันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับคันนี้ครับ T95/FV4201 หรือว่า Chieftain นั่นเองนะครับ ก็ไม่ได้ดูคันนี้สักพักแล้วนะครับ ส่งมาโดยคุณกัปตันนะครับ คุณกัปตันก็มาเล่นใน map นี้ในเกมนี้อยู่ใน map Ghost Town นะครับ เห็น Object 263 ซัดเข้าไป 407 นะครับระยะไกลๆนะปืนค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ยังอยู่ครับซัดเข้าไปอีกนัดหนึ่ง เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เก็บไป1 kill ครับสำหรับ Object 263 นะฮะอยู่ใน map Ghost Town เกิดทางฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ซึ่งมีธงอันเดียวต้องชิงกันด้วยนะครับ มีจอนกันข้างละ1คันอยู่ในห้อง tier 8 90 นะครับ คันนี้มุมกด DOP แล้วก็ขี้โกงนะฮะหัวแข็งนะครับ เห็นไกลๆเป็น VK 100เล็งแล้วซัดเข้าไปนิ่มๆเนี่ย445 ครับ มี E3 ยิงเข้ามาบล็อกได้ชิวๆเลยนะ750 ครับ แล้วก็สตีฟฟัง 103 ครับ tier 9ซัดเข้าไปน่าจะโดนนะ แต่ว่าเขาหายไปก่อนอ้าวจอนมาครับ จอนลงเข้ามาครับ แต่ว่ายังแค่ตันๆเฉยๆครับ คุณกัปตันนี้เอาลูกทองมาล้วนๆนะครับ ลูกปกติไม่ได้เอามาครับ แล้วก็ติดลูก HE มา2นัดเท่านั้นครับ ก็ เดี๋ยวรู้ฮะเดี๋ยวรู้ <laughs> เดี๋ยวรู้กันนะครับ ดูจากปิงก็วิ่งอยู่100กว่ามีกระพริบแดงๆด้วยนะ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรกันนะครับ คือมีหลายคนก็บ่นนะครับว่า มันกระตุกนะครับ แล้วก็ปิงก็ขึ้นนะ แล้วตอนนี้กัปตันเข้ามาเล่นในเมืองครับชะโงกเข้าไปโผล่ออกไปก็ยังไม่เจอใครครับ ถอยกลับมาก่อนนะครับ เพราะว่า คนเดียวเลยตรงนี้ คนนี้ตรงนี้คนเดียวเลยนะครับ ในเมืองคนเดียวเลย มันก็จะดูแบบว่าสุ่มเสี่ยงเกินไปหน่อย <laughs> สุ่มเสี่ยงเกินไปนะก็ ถ้าไปเจอเยอะนี่ก็ถอยไม่ทันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ โยกไปโยกมามาแล้วครับแอสตันเล็ก อยู่ใกล้ๆโผล่หัวมาให้ยิงหน่อยสิ กัปตันเห็นทีว่าน่าจะได้นะครับก็เลย ลุกคืบขึ้นไปครับโอ้โห VK 100หัวเหน่งๆครับซัดเข้าไป452แล้วก็มีคอนเซปต์ 1B ครับยิงเข้ามาก็ยังบล็อกได้อยู่ครับโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็ซัดหัวไปที่เดิมครับแผลเดิมครับ493ครับ โหลดเร็วซะด้วยนะฮะ60 TP ครับอ้าวหัวแล้วกันนะแต่ว่าไม่โดนนะนัดนี้ไม่โดนหัวเขาเล็กกว่ายิงยากนิดนึงแต่ว่าไม่เป็นไรครับโหลดใหม่แล้วก็ยิงใหม่โอ้โหตรงนี้เพียบเหมือนกันนะแอสตันเล็กโผล่มา snap ไป400ครับแม่นๆเลย snap นัดนี้แม่นมาก แอสตันเล็กเมื่อกี้ยังโยกยกยักยกยักอยู่เลยนะโดนเข้าไปเต็มๆครับ แต่เยอะนะบอกเลยว่าตรงนี้เยอะเลยนะแล้วก็แอสตันเล็กครับซัดเข้าไปเต็มๆแล้วก็บล็อกได้ด้วยนะ บล็อกแอสตันเล็กได้ด้วยนะก็ช้ำๆไปครับเกือบตายครับ อย่าเรียกว่าช้ำนะเกือบตายนะ โอ้ VK 100เกือบไปครับเอาซ้ำ VK 100ไม่เอาครับเอา60 TP ครับซัดเข้าไป484ครับ ได้หมดครับจะ VK 100จะ60 TP อะไรได้หมดครับยิงแล้วถอยครับยิงแล้วถอย60 TP ยิงแล้วด้วยแล้วก็ เพจล่างไปแม่นัดนี้เด้งนะฮะคือแบบจังหวะเขาแบบกำลังกระดกตัวรถอยู่พอดิบพอดีเลยนะแล้วก็ E3 ครับเห็นแต่หัวยิงยากครับ ไม่เอาครับ เอา60 TP หรือไม่ก็ VK 100ดีกว่านะจะตายอยู่แล้วด้วยสำหรับ VK 100แล้วก็เรียบร้อยไปครับเก็บไปครับนิ่มๆไปครับจะได้จบๆกันไปสำหรับ VK 100เก็บไปเป็น2คิวครับเหลือ60 TP ครับ ซัด เต็มๆตรงกลางช่องมองเข้าไปครับ477ยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยครับ ไม่ต้องอะไรเยอะครับเปิดให้เพื่อนด้วยเอาหัวไปแล้วกันเอาแหมปืนบัง ปืนบังนะ ยังดีเว้ยยังบล็อก60 TP ได้แล้วเขาโหลดอยู่ด้วยโหลดนานซะด้วยนะก็เอาไปเต็มๆครับ1นัดเข้าไปครับ395บล็อก KV4 ได้ชิวๆเนี่ย KV4 เหมือนจะมาช่วยแต่ว่าคงจะยากนิดนึงแหมติดเสานะอ้าวหัวครับเน่งๆครับซัดเข้าไป445แต่นัดนี้โดนเข้ามาเต็มๆเหมือนกันนะ715นะหนักๆเข้าไปครับนานๆจะโดนทีก็โดนหนักเข้าไป KV4 ยิงแค่แท็กเหลืองๆครับยังโหลดอยู่ครับสำหรับ60 TP ก็เก็บเข้าไปนิ่มๆครับ เก็บของแรงไปก่อนครับเหลือ tier 8ไว้ครับแล้วถอยกลับมาแหม ช่วงจังหวะถอยนี้โดนเข้ามา300กว่าครับโอ้โหมีกำลังสนับสนุนมากัน เป็นระยะระยะนะคอนเซปต์ 1B ออกมายิงโดนเข้ามา380นะต้องกลับมาที่เดิมครับแล้วจิกหัว KV4 เข้าไปครับ458ครับ สกอร์ยังไม่ได้หนีกันมากนะ5-4หัว KV4 อีกทีนึงครับ481ครับ โอ้ตอนนี้เนี่ยยิงแบบเพลินมากครับแต่ว่าโดนมาก็ หนักอยู่นะจนทำให้ข้างนั้นเนี่ย โถมเข้ามานะจุดนี้นะครับ คนเดียวเลยครับทำให้ทางนั้นทั้งทีม <laughs> ที่เล่นแนวปะทะ Heavy Tank ทั้งทีมมาตรงนี้ เพื่อที่จะมา เล่นกับคันนี้นะฮะแล้วก็คอนเซปต์ 1B ครับทำ side scrape นะตอนนี้ก็ มาวัดกันครับ 1-1 แต่ว่าคอนเซปต์ 1B ก็มีหัวโผล่เห็นแบบนี้ฮะ454 ครับ หัวยิงนี่ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่เลยนะแล้วคันนี้ก็ค่อนข้างคมด้วยนะครับ เอากับ 1B ก่อนดีกว่านะน่าจะง่ายกว่าที่เดิมครับ451ครับ เก็บ E3 ไว้ก่อน E3 เอาไว้ก่อนครับ เล่น 1-1 ครับ 1B ก่อนครับเอาไปที่เดิมครับยังไม่เข็ดโอ้มีแม่นอยู่เหมือนกันนะคือ Chieftain คันนี้ก็โดนยิงได้นะแต่ว่ายิงยากเพราะว่ามันเล็กจัดๆเลยนะแต่ E3 บอกขอแจมด้วยแล้วกันนะฮะกัปตันบอกไม่ไหวครับอย่างนี้เดินมาขนาดนี้นะต้อง snap ไปก่อน433แล้วเขายิงแล้วด้วยนะครับ ได้แค่ tag เท่านั้นพยายามจะอ้อมครับแล้วติดเสานะ E3 ติดเสาซัดข้างๆไหมเอาหัว tag ครับแต่ไม่ได้ tag นะฮะยังไม่ได้ tag แต่ยังวนได้อยู่นะครับพยายามจะแทรกเข้าไปครับไหวไหมเอ่ยไม่น่าจะไหวถอยออกมาไม่ได้ด้วยนะครับนัดนี้ไม่ได้ แต่เพื่อนมา save ไว้ได้นะ โอเคครับ E75 ช่วย save ไว้นะสำหรับ E3 ที่โถมเข้ามาเมื่อกี้ รอดไปครับ ถ้าโดนนัดนี้เข้ามานี่ก็เรียบร้อยเหมือนกันนะสำหรับกัปตันนะแต่ตอนนี้ยิงไป 9,000 แล้วนะยิงแบบเพลินๆเลย เนี่ยเหลือคอนเซปต์ 1B ครับสำหรับ Heavy Tank ที่เข้ามาปะทะเมื่อกี้ส่วน 26E5 Heavy Tank อีกคันหนึ่งไปเล่นลาย1ครับ กัปตันไม่เล่นก็ไม่เล่นครับกัปตันบอกไม่เล่นก็ได้นะฮะ มา cap ก็ได้จะ cap หรือจะไปไหน ไม่แน่ใจว่าไปช่วยแบกลาย1หรือเปล่า น่าจะใช่นะฮะไปช่วยแบกลาย1นะครับ 26E5 ครับ แล้วก็ยังมีข้างหลัง จากลัสปอตอีกนะครับเป็นสติฟฟัง S1 นะครับ ไอซู152ก็มีนะครับ ยิงจากระยะนี้ก็ยิงได้นะครับถ้าเห็น <laughs> นะ7-6ครับสกอร์ตอนนี้ ก็ยังไม่ได้หนีกันมากครับ คือยิงกันมา 9,000 แล้วนะ damage 9,000 แล้วนะ สกอร์ยังไม่หนีกันเลยนะครับ กัปตัน อ้อมไปเล่นลายหนึ่งครับดูจากการวิ่งนี่อ้อมไปเล่นลายหนึ่งแน่นอนนะ เห็นไกลๆแล้วครับเป็นไอซู152อยู่หลังเนินนะครับอยู่หลังเนินแล้วก็ปีนขึ้นมาแล้วครับ เห็นเต็มๆครับซัดเข้าไปนิ่มๆครับ5 kill ครับได้มา kill อีก1 kill damage ไม่เท่าไหร่ครับ damage 92เท่านั้นแต่ได้ kill มานะครับแล้วก็เดินต่อเลยฮะ ไปบวกกับ26 E5 ครับ ซึ่งมีเพื่อนอยู่ตรงนั้น2คนครับเข้าไปสมทบฮะเข้าไปโอ้โห ไอซู 152K เราซัดเข้าไปเต็มๆนะ หนักๆไปครับเรียบร้อยไปครับสำหรับ26 E5 แม่ เพื่อนเราโดนจอนเก็บครับ โอ้เห็นนะจ่าจ่าครับ ก็เข้ามาช้าไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เหลือแค่คันเดียวครับซีฟัง S1 นะครับ9-7 ครับยังดูดีครับ อีกนัดหนึ่งนี่อีกคิวหนึ่งนี่ ได้เท่ากันแน่นอนครับเพราะตอนนี้เก็บไป5คิวแล้วนะครับ จาก last spot ตรงนี้ก็เห็นอยู่แค่คันเดียวครับซีฟัง S1 แล้วก็ยังมีอีก2คันนะครับที่ยังไม่ปรากฏตัวยกเว้นจอนนะ ก็จะมี RHM b o s i c นะครับแล้วก็ชาฟูตัวนะครับ ชาฟูตัว4ซีฟัง S1 ครับ น่าจะหนีไปแล้วนะครับน่าจะหนีไปแล้วเพราะว่าออกมาขนาดนี้ถ้าอยู่นี่ไฟต้องติดแล้วนะครับถ้าอยู่ก็ควรจะเห็นแล้วด้วยนะครับเพราะใกล้ขนาดนี้นะ กำลังวิ่งด้วยฮะกำลังวิ่งหนีขึ้นเนินเลยนะครับก็ เล็งจะจะเหนาะเหนาะแล้วซัดเข้าไปเรียบร้อยครับ6 คิวครับนิ่มๆไปครับ ท็อปกันลอยมาเห็นแล้วก็เห็นชาฟูตัวแล้วครับโอ้โห ยืนสไนเป็นทีดีเลยนะ แล้วก็นิ่งด้วยนะครับชาฟูตัว เพื่อน track ให้ครับหัว track นัดนี้มันปลิวขึ้นนะครับเล็งก็นานแล้วนะเล็งดีแล้วด้วยนะมันปลิวขึ้นไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับกัปตันวิ่งใส่ครับก็ ที่เหลือครับ3คันครับเป็นช่วงเวลากอบโกย damage นะครับ ชาฟูตัวโฟ RHM บอซิกแล้วก็จอนครับซู 14-2 ชั่วโมงนี้ก็ ใครไวใครได้แล้วนะครับ ได้อีกสัก2 kill นี้จะดีมากๆนะครับ Deadly Water แน่นอนแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นที่น่าพอใจแล้วนะครับคือ Top Gun ได้แน่นอนแล้ว damage ก็ เกือบหมื่นแล้วนะครับอีกสักนัดหนึ่งนี่ก็น่ามีลุ้นว่าได้หมื่นแน่นอนนะครับเพราะตอนนี้เท่าที่เห็นก็ 9,500 แล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะมี blind ด้วยหรือเปล่าเนี่ยน่าจะมี blind ไปนัดหนึ่งนะที่ยิงซิฟัง103ครับแต่ว่าตรงนี้ครับเน้นเข้าไปครับ7 kill ครับแล้วก็ damage ขึ้นมาเป็น 90,000 9,900นะแล้วก็ชาฟูตัวครับอีกนัดหนึ่งหมื่นแล้วฮะตอนนี้ขออีกสัก kill หนึ่งนี่อ่ะโอเคครับ kill นี้เป็นของเราแน่นอนเพราะชาฟูตัว เขาเก็บเพื่อนเราไปแล้วนะเก็บไทย61ไปนะ แล้วก็8 kill ครับเลลี่วอเตอร์มานะครับแล้วก็เพื่อนเก็บ RHM บอซิกไปเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูคะแนนกันครับ เรียบร้อยครับในเกมนี้ก็ M แตกไปนะครับได้ Ace Tanker มานะครับสำหรับคุณกัปตันนะครับ ก็ได้เหรียญ Ledley Water นะครับได้ 8-9 kill ก็จะได้เหรียญนี้นะครับ Steel Wall High Caliber แล้วก็ Top Gun อย่างแน่นอนนะครับได้เงินมา 170,000ค่าประสบการณ์ 2,607 พันธบัตรอีก 7 ใบนะครับชื่อในเกมก็ Capitan นะครับ _คุงนะครับก็ยิงไปหลายคันเหมือนกันนะยิงไปเยอะมากเลยทีเดียวนะยิงไปทั้งหมด 1496 นะครับ damage 8 kill ด้วยกันแล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ 1,655 ยิงไป 35 นัดนะเข้าเป้า 31 เจาะเกราะ 28 นะ damage รวม 1496 มีบล็อกไป 3,290 แล้วก็ assist อีก 1,471 นะครับเป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป 29,000 นะฮะค่ากระสุนนี่ก็ลูกทองล้วนๆนะก็หักไป 160,000 นะครับแล้วก็ยุทธปัจจัยอีก 40,000 นะติดลบไป 60,000 นะครับ 61,000 แต่ว่าได้ M มาแล้วก็ได้ค่าประสบการณ์มาขนาดนี้นะครับได้เหรียญมาขนาดนี้ก็โอเคครับยิงขึ้นหลักหมื่นแล้วก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายนะก็สุดยอดมันดีจริงๆนะสำหรับคันนี้นะ T95 FV4201 Chieftain นะครับก็เป็นรถขี้โกงอีกคันหนึ่งนะค่อนข้างจะ OP หัวแข็งแล้วก็ปืนค่อนข้างดีเลยนะครับลูก APCR วิ่งเร็วซะด้วยนะยิงระยะกลางระยะไกลเนี่ย ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับใช้ได้เลยทีเดียววันนี้ก็ขอบคุณคุณกัปตันด้วยนะที่เอาคลิปแบบนี้มาให้เราได้ชมกันใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ